สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาวชวนชมทั้งหลาย วันนี้ เรามาอัปเดตต้นไม้ มีออกดอกหลายต้นแล้ว ต้นที่ไม่เคยออกดอกก็เริ่มมีดอกแล้ว โดยเฉพาะต้นนี้ ราชินีสีแดง ตุ่มดอกมาแล้ว สองกิ่งเลย อันนี้ พรสวรรค์จ้า เห็นดอกไหมพรสวรรค์ ตุ่มดอกมาเต็ม ทุกกิ่งเลย อันนี้ก็จะเป็น เอ็น ที หกหกสอง ดอกจะออกสีม่วงนะเพื่อนๆ ตุ่มมา ทุกกิ่งเหมือนกัน ตุ่มมีทุกกิ่ง อันนี้ดอกออกสีม่วง ส่วนอันนี้ต้นแฟนซีของเรามีหลายสีอยู่ มีห้าสี ติดดอกแล้ว ติดดอกแล้วเหมือนกัน มี ทุกกิ่งเหมือนกัน ต้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกิ่ง เจ็ดกิ่งน่าจะมีประมาณหกสีนะ ต้นนี้ อืม อืม ส่วนต้นเล็กต้นน้อย ต้นเล็กต้นน้อยยังมี หกต้นร้อยเหมือนเดิม ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ต้นเล็กต้นน้อยมีหลายสีมี สีขาว สีชมพู สีแดงมีหมด ต้นนี้สีขาว นั่งแท่นไว้ นั่งแท่นสีขาวต้นนี้ แล้วก็นี่มาด้านหลัง ที่เพาะเม็ด อันนี้ ม่วงรัตยาก็ตุ่มดอกมา อืมเนี่ยข้างบนก็มีเห็นไหมข้างบนมีเยอะแยะเลย อืมนี่ นี่ข้างบนค่ะ ใครสนใจมาดูมาเลือกมาชมหรือต้องการสีไหนบอก สีขาวค่ะ ด้านหลังเราก็มีนี่ด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้ เพาะใหม่ เพาะใหม่ดอกน่าจะสีส้ม อืม ดอกน่าจะเป็นดอกสีส้ม อืม แต่ยังไม่ได้แยกลงกระถาง นี่คือดอกสีส้ม อันนี้ไม้ที่เพาะรุ่นแรก ไม้ที่เพาะเองรุ่นแรกก็จะสูงสูงยาวๆ ดอกใกล้มาแล้ว เห็นนี่แหละ แล้วก็นี่ก็ต้นเล็กต้นน้อย เพาะใหม่ ใครสนใจ มามาเลย มา มา ฝั่งนี้หกต้นร้อย ฝั่งนี้ก็ยังหกต้นร้อย มีแลกแจกแถม โขดอวบๆนะพี่น้อง โขดเริ่มอวบแล้ว โขดเริ่มใหญ่แล้ว โอเค สวัสดีค่ะ